สวัสดีค่ะ มาเดินเก็บเห็ด Hen of the Wood ได้เยอะพอสมควรค่ะ แล้วก็ไปเจอตอของเห็ดหลินจือ ถ้านับรวมทั้งดอกอ่อน ดอกแก่ปนกันเนี่ย คิดว่าไม่ต่ำกว่า สามสิบ ดอก เยอะมากเลย แต่เวลาจะเก็บมัน มันเก็บยาก เพราะว่าคนเดินไปเดินมาไม่ขาดสายเลย คนเยอะเยอะค่ะวันนี้น่ะ ส่วนลูก ลูกแดงๆเนี่ย มันจะมีรสเปรี้ยวๆ เปรี้ยวอมหวาน อร่อยค่ะ ต้องขยันเก็บ มันจะ มัน มัน มันจะลูกเล็ก ต้องขยันเก็บ มันมีหลายพันธุ์นะคะ บางพันธุ์น่ะโตกว่านี้ อุ้ย สวย สวยมากเลยอ่ะ เดือนหน้าก็ยังมาเก็บทัน เนี่ยดู ดูอย่างเงี้ยเหมือนกับสุกแดงแล้ว แต่พอดูตรงนี้ยังไม่สุก นี่ค่ะ อืม ลูกเล็กแต่อร่อย เปรี้ยวอมหวาน เอ๊ะ นั่นเห็ดอะไรอ่ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ โอ้ มีอยู่สองต้น มันไม่เหมือนอยู่นอกเมืองค่ะ นอกเมืองอ่ะ บางเมืองเขาปลูกประดับ เต็มเลย เพราะเขาจะปลูกให้ ให้สวยช่วงออกดอกอ่ะ เขาเรียก cherry blossom เวลาออกดอกค่ะ โอ้โห ดอกเนี่ยมองไปไหนมีแต่ดอกไม้ ดูสิเนี่ย มันสวยขนาดไหนอ่ะ สวยจริงๆ โอ้โห สวยจังเลย ดูดูกิ่งนี้ค่ะ เนี่ย เขาตัดไม่ให้ ไม่ให้สูง แล้วยังมีซากเห็ดเยอะด้วยนะคะ เฮ้ย นี่เห็ดอะไร ไม่ใช่เป็นเห็ดแตดำนะ อุ้ย ซากเห็ด ซากเห็ดเยอะเยอะเนี่ยแสดงว่า เมื่อ เมื่อเดือน เดือนกว่าๆค่ะ ช่วงที่เห็ดเพิ่งออก ออกน่ะ แถวเนี้ยจะต้องมีเห็ดเยอะ เยอะแน่นอน ดูสิ ดูสิ ว่าเยอะขนาดไหนอะ ลูกแดงๆเนี่ยค่ะ คนที่อยู่เมืองนอกน่ะ จะมองเป็นเฉยๆ อุ้ย อุ้ย เห็ด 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 เห็ดผึ้งแน่เลย ไหน ดูสิ เห็ดผึ้งจริงๆค่ะ ว้าย เห็ดผึ้ง โอ้ เห็ดผึ้งหวาน ว้าย เห็นไหมบอกแล้ว ว่าตรงเนี้ยจะต้อง สนามเนี่ย เห็ดจะต้องเยอะ เสียดายที่ไม่ได้มาเดิน มันไม่ได้อยู่ใกล้อพาร์ตเมนต์ค่ะ ต้องนั่งรถ subway สองต่อ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ดูแถวเนี้ย เชื่อ อุ๊ย เดี๋ยว ไปดู ไปดูกระเป๋า โอ้ ทิ้งกระเป๋าไว้ตรงนั้น อุ๊ย เห็ด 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 เห็ดอีกแล้ว อันนี้เห็ด เอ่อ อันนี้เป็นเห็ดน้ำหมากนะคะ สีม่วง ส่วนเนี้ยเป็นเห็ด เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ ว้าย อ๋อ เห็ด เดี๋ยวก่อนนะคะ เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากนึกว่าเห็ดหลินจือ เห็ดน้ำหมากค่ะ ทิ้งกระเป๋าไว้ที่เก้าอี้ อุ๊ย ลืมนึกถึง และอีกอย่างหนึ่งไม่ว่างด้วยล่ะ ที่จะมาทางนี้น่ะ ที่จริงแล้ววันนี้ควรที่จะไปนอกเมืองกับลูกสาวนะคะ แต่ไม่ไป เพราะว่าห่วงเห็ด Hen of the Wood เห็ดหน้าไก่ค่ะ ถ้ามันเป็นป่าส่วนตัวนะ จะไม่ห่วงเลย แต่นี่มันเป็นป่าที่ใครไปเก็บก็ได้ เดี๋ยวมันจะไม่มีคลิปเก็บเห็ดลง เนี่ยสนุก สนุก สนุก เดินดูเห็ดเนี่ย ช่วงนี้เห็ดผึ้งไม่มีแล้ว มันจะมีอยู่ไม่ ที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยคือหลงนะน่ะ เป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะ มีแล้ว ดูสิเนี่ย เนี่ย นี่เห็นไหมคะ ซากเห็ดผึ้ง นี่ นี่ซากเห็ดผึ้ง ไว้ปีหน้าถ้าไม่ลืม กลัวจะลืมสิ นี่ค่ะ ซากเห็ดผึ้ง บอกแล้วไงว่าสนามเนี่ยเห็ดจะต้องเยอะ นี่เห็ดอะไร โอ้ยไม่ใช่เห็ด เป็นลูกโป่ง อุ้ย อันนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ มันสนุกค่ะ เดินหาเห็ดเนี่ยสนุก ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง นี่เมื่อกี้เก็บ เนี่ยค่ะ ต้นแดงๆต้นหนึ่งก็มีอยู่ตรงนี้ เท่าที่มองเห็นมีอยู่สองต้น แต่ต้นนี้ลูกจะโตกว่าต้นนั้น เนี่ยค่ะ นี่ สีแดง อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ แต่จะออกหวานมากกว่าเปรี้ยว แล้วส่วนต้นนี้เมื่อกี้เก็บไปหน่อย มัน มัน มันจะคล้ายๆพุทรา นี่ค่ะ ลูกโต นี่ นี่ลูกโต เดี๋ยว อาทิตย์หน้าจะมาดูเห็ดแม่ไก่อีก แล้วค่อยเก็บค่ะ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะโอ้ เดี๋ยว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 โน้มอันนี้ลงมา ลูกโตโตค่ะ นี่ เนี่ย ลูกโต เก็บเลย ดึงเลย